ผลการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ 2024 รอบแรกประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือ 33 ของโลก ชนะหลิวเชงเห่ากับจิมมี่หว่องคู่มือ 70 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม 21-16 21-10 ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวลวดาประจงใจ ขอถอนตัวขณะแข่งเกมแรกเนื่องจากกิฟมีอาการบาดเจ็บ มูนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาดคู่มือ 14 ของโลก ชนะแคทเธอรีนเอกับกอนยาซโมวิลคู่มือ 63 ของโลกจากออสเตรเลีย 2-0 เกม 21-10 21-8 ส่วนนักแบดไทยที่ผ่านรอบคัดเลือก ประเภทหญิงเดี่ยว มินนี่ธมนวันนิธิอิทธิไกรมือ 305 ของโลก ชนะวิกตอเรียตามซินสกามือ 131 ของโลกจากโปแลนด์ 2-0 เกม 21-19 21-14 ประเภทชายคู่ ปุ้นธนดลพันพาณิชย์ กับอเล็กวชิรวิทย์โสธนคู่มือ 89 ของโลก ชนะเบชุนเม้งกับโกบุนเจ๋อคู่มือ 79 ของโลกจากมาเลเซีย 2-1 เกม 21-18 19-21 และ 21-17 พีพิรัชชัยสุขพันธ์กับโอโมภัคพลธีรรัศกุล คู่มือ 78 ของโลก ชนะโรเบิร์ตซีบุนสกี้กับไซมอนสเลเปกกี้คู่มือ 144 ของโลกจากโปแลนด์ 2-1 เกม 21-7 20-22 และ 21-17